เมื่อถึงเวลาซ้อมละคร ลำดวนรอพี่ทศนานไหมจ๊ะ อะโอ๊ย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 ทำไมทำแบบนี้ล่ะจ๊ะ เหม็นขี้หน้าพี่ทศค่ะ เอาหน้าไปไกลๆหน่อยสิคะ อย่านอกบทสิครับนางเอก ไม่เป็นไรครับผู้กำกับ ผมต่อบทได้ มันจะมาไม้ไหนอีกวะ ลำดวนแพ้ท้องเหรอจ๊ะ ถึงเหม็นหน้าพี่แบบนี้น่ะ ปล่อยข้าสิวะไอคิว ผมล้อเล่น ผมล้อเล่น ไม่แกล้งแล้วครับ ไม่แกล้งแล้ว ใจเย็นๆก่อนนะแดง เป็นนางเอกต้องอ่อนหวานไงจำได้ไหม เออจำได้ แต่บทของเอ็งนี่มันอะไรวะ ลำดวน พี่ทศ ผมทองตาฟ้าขนาดนี้เนี่ยนะ เอ็งจะทำมนรักลูกครึ่งเหรอวะ จริงๆ เราก็มีบทในใจอยู่สองเรื่องนั่นนะ แดงอยากลองเล่นอีกเรื่องแทนไหมล่ะ เออ ก็ดี เรื่องอะไรอะ เจ้าหญิงผมแดงน่ะ เฮ้ย ใครก็ได้ช่วยกันจับไอ้แดงหน่อย ไอ้คิว เอ็งวิ่ง